เดินทางบนทะเลทรายก็ไปมาแล้ว เดินทางบนน้ำก็ไปมาแล้ว เดินทางบนฟ้าก็ไปมาแล้ว วันนี้เรามาเดินทางที่ดวงจันทร์กัน <laughs> เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่ที่มีชื่อว่า Dead Planet นะครับ เดินทางบนอวกาศบนโลกบนอะไรนะ บนอวกาศนั่นแหละ ตรงนี้เขามีที่ให้ขายเหมือนกัน แต่เป็นแร่อะไร Meteor Meteorite Ingot อ่านถูกไหมเนี่ย ขายได้เท่าไหร่ฮะแล้วมันเก็บยังไง เดี๋ยวนะ เอาไปตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นเอาไปซื้อ มันเก็บยังไงเนี่ย เก็บยังไงเอ่ย อู้มีดาบด้วยอ๋ออุ้ยดาบเท่มาก อ๋อ นี่ไง มันขึ้นให้กด โอเค มา ซื้อ อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นที่เชื้อเพลิง power cell เชื้อเพลิงจริงด้วย เอาไปเติมรถที่เราจะใช้เดินทางกัน โอเค นี่นี่คือรถที่เราจะใช้เดินทาง รถเหมือนรถพ่วงเลยฮะ อ่ะ เติมเข้าไป ในนี้ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคืออย่างเท่การสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้ เอ้ามันไม่สตาร์ทแล้วพอเราสตาร์ทไปแล้วใช่ไหมอ่ะไปกันเลยทีนี้ เดินทางกัน มันบังคับซ้ายขวาไม่ได้ใช่ไหม เจอสิ่งก่อสร้างขอแวะแป๊บหนึ่ง แวะดูหน่อยนี่อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นทางเป็นทาง อืม เหมือนมีคนอยู่ข้างบนแฮะ เออ มาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เอเลี่ยนเหรออืออะไรไม่รู้อะ infect infected อ๋อ ผู้บริสุทธิ์ที่ติดเชื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไร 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 เอาไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่ก่อนอืออือเอาตีอ่า ฟันได้ด้วยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ย ออกไป ออกไป โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยห้ามควบคุมสมองฉันเด็ดขาด นายควบคุมไม่ได้หรอก มันกระโดดสูงมากดูสิ นี่ไงทางเข้า มีของให้เก็บไหม ขอเก็บซากนี่ก่อน เก็บมา ถ้าเก็บอย่างเท่ มีอะไรเก็บหรือเปล่า อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ย ไม่มีอะไรให้เก็บเลย นี่ก็เก็บไม่ได้ โอ้โห โอ้ย โอ้โห มีปืนด้วย เดี๋ยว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 เฮ้ยขี้โกงขี้โกง เรามีเก็ตเอ้ย ตัวนี้ก็ ไอตัวนี้ก็ มา เอ้ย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 เหมือนมันแหลกๆแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟันก่อน เอ้ยเอ้ยโอ้ไอตัวปืน ไอตัวปืนเอาหนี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 ไปไหน หนีไปไหน เอเลี่ยน ไอตัวนี้คือเอเลี่ยน มาแล้วมาแล้วอือ อืมอืมอืมเก็บมาทำเป็นเชื้อเพลิง น่าทำเชื้อเพลิงได้เหมือนกันเริ่มใหม่เมื่อกี้มันแหลก ออกเข้าใหม่แล้วน่าจะไม่แหลกแล้วครั้งนี้ ใส่น้ำมันเข้าไปไม่ใช่ power ดูการสตาร์ทเครื่องนี่อย่างเท่เลย โอเคไปกันดีกว่า เดินทางกันต่อ หาสิ่งปลูกสร้าง หาพวกเอเลี่ยน เราจะได้รู้ว่า บนดาวอะไรนะดวงจันทร์นั้นมีเอเลี่ยนอาศัยอยู่ นี่มีอะไรเต็มเลยในสิ่งปลูกสร้าง ขอจอดแป๊บนึงอันนี้เล็กๆตรงนู้นใหญ่มาก นี่มาละ มา มาเลย มา เออไอ้วิ่งเร็วเออ เก็บมา ไอ้ตัวนี้วิ่งช้า อืมไม่โดนไม่โดนอ่ะโดนละอือ อืมดาบแรงมาก ฟันไม่กี่ทีเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บมาทำเป็นฟิลหน่อยไม่มีของอะไรให้เก็บหน่อยเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย ไปแวะตรงนั้นดีกว่า มาเลยมา ไอตัวเดินช้าอือ อือตัวนี้ฟันสี่ที เดี๋ยวอือ เก็บมา นี่อีกตัวหนึ่ง มา อือ อือ ดาบฟันแล้วเรืองแสงด้วยโคตรเท่อะนี่นี่นี่เหมือนมีของให้เก็บ อันนี้คืออะไร Fusion Core โอ้มีราคาด้วย มาไอ้พวก ซอมบี้เรียกซอมบี้แล้วกันชินดีออกเดินทาง ตามหาผู้คน ไม่แวะแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวเออเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันจะหมด อืม ไม่แวะก็แวะหน่อยแล้วกันมา มืดก็ไม่กลัวมันไม่ได้เหมือนเด็ดเร็ว มาเลย มา ไอตัวเดินช้า อืม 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 อืมอืมอืมเฮ้ย มี metal sheet ด้วย scrap metal ทำไมนี้เรียก scrap metal เหมือนกับ metal sheet ในเดดเร็วเลย มา เออ อืมอันนี้ฟันสองทีเฮ้ยอะไรอะ คืออะไร โอ้ปืนเหรอ โอ้ปืนอะไรเนี่ยโคตรเท่เลย ใส่มา เอ้ย X-Lance ว้าวเท่มาก มีลูกกระสุนแค่สี่นัดเอง ไม่มีเพิ่มด้วย นี่เก็บมาเลย ขายได้ เก็บมาเรียบร้อยหนึ่งหมื่นเมตรแรก เดี๋ยวจบแค่สองหมื่นเมตรก็พอละ มันจะนานเกินไป มาเอาของที่ได้ไปขายดีกว่าซื้อกระสุนปืนสักหน่อย เอ่อแล้วที่เราได้มาต้องใช้กับอะไรเนี่ย มีให้อ่านไหม อ๋อนี่ไง Medium Round นี่ไงเหมาะกับ Excellent มา ซื้อมาสักสอง เอ่อเก็บมา อืม โอเค ขอทดสอบลองใช้ลองใช้ปืนหน่อยสิ เป็นยังไงบ้างปืนนี้ ขอทดสอบหน่อย มา มีตัวไหนมาไหม มาแล้ว โอ้ ทีเดียว ทีเดียวเลย โอ้ ว้าว ปืนแรงมาก ทีเดียวเลย อ่า นี่ตัวหนึ่ง นี่ ทีเดียวเป็นไงเล่า นี่ตัวหนึ่ง ปึ๊บ ยิงหัวไปที่ เรียบร้อย มีของให้เก็บ อ๋อ อันนี้เป็นฟิว ออกซิเจนแทง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยังไม่ ยังไม่นี่อีกเหรอ <laughs> เดี๋ยวทำไมขยับได้เนี่ย เดี๋ยว เอามาก่อน ขอเก็บกระสุนปืนหน่อย เอาแล้วมันก็ตามกันไป เดินทางกันต่อดีกว่า เอาโอเค ไป มุ่งหน้าสู่ สองหมื่น เมตรกันครับผม สิ่งก่อสร้างอีกแล้ว ทำให้รู้นะครับว่าบนดาว ดาวจะพูดดาวอังคาร บนดวงจันทร์ฮะ มีสิ่งปลูกสร้างอยู่นะครับ ผมได้มาสำรวจให้แล้วนะ นู่นๆมีตัววิ่งอยู่ข้างบน ยิงโดนไหม อ๋อยิงโดนด้วย อืมเว้ย ตรงนี้ตัวหนึ่ง โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่โอ้สองรอบแน่นี้ อันนี้ อันนี้เก็บได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เข้าไม่ได้ เอ่อ อันนี้ออกซิเจนแทง เอาไปเป็นฟิลได้ เก็บมา โอเค แล้วก็น่าจะขึ้นตรงนี้แหละ ข้างใน มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีของอีกแล้ว อันนี้คืออะไร ไม่มีอะไร แล้วทำมาทำไมเนี่ย ไม่มีของเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นจานดาวเทียมนะฮะ ที่ยานเดยานดาวเทียมที่ตกลงมานะฮะ เป็นของสหรัฐด้วย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะมีปืน ปืนอีกแล้ว ปืนอะไรเนี่ย อ้าวอ้าวเอา เอา เอา หายไปกับหน้ากับตา ลอยไปเลยเมื่อกี้ เอ้า ซอมบี้ ซอมบี้ ยิงโดนไหม ลองเล็งยิงดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย แล้วลงมาทำไมเนี่ย ไปต่อ ไปต่อ โดนไหม ยิง อ่ะอ่ะโดนเฉย <laughs> เรียบร้อย สองหมื่น เมตร เรียบร้อยแล้ว โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้กันดีกว่านะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ และนี่ก็คือ Dead Planet นะครับ ไปแล้วนะฮะ เดินทางบนดาวอังคาร เอ้ย ดวงจันทร์